ซุปเปอร์พีทีโกดังค้าส่งค้าปลีก พิกัดอยู่ตรงสี่แยกศาลหลักเมือง ฝั่งคลองถมสิงห์บุรี บอกเลยว่าพื้นที่กว้างกว่า พันหกร้อย ตารางเมตร ใครกำลังหาของใช้ราคาถูก มีครบทุกอย่างในที่เดียวต้องที่นี่เลย ร้านใหญ่ของแน่นจริง ๆ
ไม่ทราบว่ามีหม้อใบใหญ่ๆขายไหมคะ
มีครับ
มีจักรยานเด็กเล่นไหมครับพี่
มีครับ
พี่พี่มีไฟ แอล อี ดี สำรองสำหรับไฟดับไหมครับ
มีครับ ที่เนี่ยเขาเป็นทั้งโกดังขายส่งและค้าปลีกที่สำคัญคือ ราคาถูกที่สุดในย่านนี้ ใครมาก็ต้องบอกว่าคุ้ม ของเยอะจนเลือกไม่ถูก มาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ เริ่มจากหมวด gadget หูฟัง สายชาร์จมือถือ มีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบบเลยครับ แม่กุญแจก็มีทุกขนาด เล็กกลางใหญ่ เลือกได้ตามใจ ส่วนเครื่องครัวนี้บอกเลยว่าครบจริง ๆ ตั้งแต่หม้อใบเล็ก หม้อก๋วยเตี๋ยว จาน ชาม ช้อน ส้อม กะละมัง ยันตะหลิวทัพพี ครบหมด
งานท่วมหัวทำตัว slow life
ไฟฟ้าก็มีนะครับ หลอดไฟ ปลั๊กไฟ ไม้ตียุงยังมีเลย เครื่องเขียนก็ไม่น้อยหน้า สมุด ปากกา ดินสอ เลือกกันเพลินๆ ของใช้ในบ้านอย่างทิชชู่ น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างรถ ก็พร้อมเสิร์ฟ ใครชอบ gift shop ก็ไม่ผิดหวัง มีทั้งสีทาเล็บ ของจุกจิกน่ารักน่ารัก สายบุญก็มีครบ พาน ธูปเทียน
ยังโสดอยู่ในโหมดกำลังเซลล์
ไม้กวาด ไม้ถูพื้น ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว แปรงสีฟัน หรือแม้แต่ถุงเท้าปลอกแขนก็มีหมด เด็กๆถูกใจแน่นอน เพราะของเล่นที่นี่เริ่มต้นแค่ ยี่สิบ บาทเอง มีหลากหลายให้น้องๆ หนูๆ ได้เลือกกัน แก้วน้ำหลากหลายแบบ เครื่องมือช่างก็เพียบ ส่วนของพลาสติกนี่บอกเลยว่าครบ ตะกร้า กะละมัง เก้าอี้ โต๊ะชั้นวางของ กระติกน้ำแข็ง มีหมดทุกขนาดทุกแบบ ยังมีอีกเป็นพันๆรายการที่ยังเล่าไม่หมดนะครับ ถ้าหาไม่เจอถามพนักงานได้เลย ทุกคนยินดีช่วยเต็มที่ ที่นี่เขายังมีโปรโมชั่นลด แลก แจกแถม อยู่เรื่อยๆ เป็นประจำทุกเดือน สรุปง่ายๆครับซุปเปอร์พีทีโกดังขาส่งขาปลีกคือที่เดียวจบ ของเยอะราคาถูกจริง ถูกที่สุดในย่านนี้แล้ว ใครผ่านมาสิงห์บุรี อย่าลืมแวะมาซื้อของที่นี่นะครับ